ด้านหลังผมทั้งหมดนั้นอ่ะ 34,000ไอที่5ลังที่ผมบอกอ่ะ ผมแกะมาให้แล้ว ผมว้าวไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวมาว้าวต่อนะครับ อันนี้ผมย่นระยะเวลาให้นะ เดี๋ยวผมจะรันให้นะครับ นี่ตัวแรกครับ Monster ครับ นี่ฮะ ว้าวจริงฮะ Thunder Monster ครับ Overprint ครับ โคตรสวยดูฮะ หาจากไหนก่อน โอ้โห ตัวนี้ว้าวจริง สวยจัด นี่ครับ มาแล้วครับ เชื้อโรคครับ แถบเขียวครับ โคตรแจ๋วครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์นอกนะครับผม นี่เชื้อโรคนะครับ ครับ นี่ครับ Monster อีกแล้วครับ feel แบบว่า สปอร์ตใช่ปะใช่ครับนี่ ซอยนกคุ้มหลีก็มีนะ โหแล้วดูดิ ใส่กวาดถนนได้เลยอ่ะโอ้โห มีได้รันนิดนึงนะ แต่เก็บงานได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มีได้รันนิดนึง กระเป๋าเป็นกระเป๋าเบิ้ลนะ อันนี้ผมไม่เคยจับว่ะมันเป็นงานไทยใช่ปะ ซอยนกคุ้มหลีเนี่ยไปขาย20อ่ะ เทียบ feel เจนโคชัดๆเด็ดครับ Monster ครับ ตัวนี้เป็นขนแกะครับ นี่ดูครับ ขนแกะทั้งตัวเลยปักทั้งชิ้นนะตัวนี้นะครับ มันจะมีรุ่นปักด้วยแล้วก็ปักน้อยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปักเต็มนะ Monster มาครับ Pinkman ครับ hoodie นี่ครับ เอาตรงนะกล่องเพราะว่าราคาผมมองว่าแม่งถูกไปเว้ยราคาที่เขาขายอ่ะ ผมก็เลยให้เพิ่มไปนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ผมไม่กล้าบอกราคาเลยอ่ะ แต่ผมให้เพิ่มเขาไปนะครับ ตัวนี้ สวยมากสภาพ feel celeb อ่ะ บางทีเปิดถูกผมก็ ถ้าเปิดถูกไปผมให้เพิ่มเนาะครับ อีกแล้วครับ คนนี้เขาเป็น คนเก็บคนนึงอ่ะแต่เขาเลิกเก็บแล้วมั้งเขาก็เลยมาส่งต่อผม แอปพลิชั่น แอปพลิชั่นครับ ดูดิ แล้วดูหัวเก็บดิ Pinkman ผมขึ้นรูปให้ นี่ตัวนี้ตะกอนผมขายไป400มั้ง <laughs> นี่ เดี๋ยวตัวนี้ผมน่าจะเก็บว่ะ ผมชอบอ่ะไซส์ผมเลย ประมาณ M ผมจะขึ้นรูปให้นะครับพวกนี้ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ นะครับ เป็นซีรีส์อะไรทุกอย่าง double คู่อ่ะ เก็บ2อะครับ ตัวเดียวไม่สะใจเน้นเบิ้ลไปเลย โหแล้วดูดิ Monster มีแทบทุก เขาเรียกว่าทุก แทบทุกลายอ่ะดูดิ ลายมันคล้ายๆกันนะแต่ลายมันไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ ที่แบบว่าเป็นแบบกระแสกระแสหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมนะ ยังไงลองวิจารณ์ได้นะครับ 34,000 เออ ตีไป 34,000 35,000เลยนะครับ นี่เดี๋ยวคลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อไป แอปพลิเคชันผ้าถักแขนยาวครับ ตัวนี้รุ่นเก่านะ นี่เสาโพครับ ทรงจอร์ดครับ เอวพอๆผมอ่ะ 30 32นี่แท็กแดง โกกิครับสามส่วน ตัวนี้ลายในกระแสนะทรงจอร์ดด้วย มาครับที่เด็ดครับ ตัวนี้ที่เด็ดนะป้ายไซส์อะไรวะเนี่ย ป้ายไซส์38สียีนผมตัวนี้ชอบสียีนมากสวยเกิน มา ตัวนี้เป็นของในซีรีส์อีกแล้ว แต่ผมยังหารูปไม่เจอนะ ตัวนี้ไม่จริงไม่รู้นะชัวร์หรือเปล่านะแต่เป็นซีรีส์ของนั่นแหละพิงแมนนั่นแหละครับ ว่าเป้าตรงนี่ครับบีบอยครับ เด็กอ้วนครับผ้ายีนครับ ไซส์36ครับ โคตรสวยครับผมนี่ทรงช่างไว้ใส่แก้วไวน์นะครับใครๆที่เห็นประเด็น2-3วันก่อนนะมีไว้ทำไม นี่ไว้ใส่แก้วไวน์หลักร้อย ถ้ามันเอาต้นทุนมารวมกันอะต้นทุนมันเกินพันอยู่แล้วครับ ของพวกเนี้ย แต่ผมมาถูถั่วกันไปนะ ผมก็นั่นแหละ ถูถั่วงานหัวงานหางกันไป อันนี้ก็หลักร้อยแต่ลายมันดีนะ แต่ตัวนี้มันติดสั้นไปหน่อยนะครับตัวดีปังอย่างกับพวกเอ็ดฮาร์ดี้เลยแน่ใจงานว่ามันแท้ไหมนะ แต่เป็น camo นะ เอามาก่อนนะครับนี่ครับบูลด็อกครับโคตรสวย camo ยังไงก็ ไม่มีวันตุยครับ camo แม่งใส่ได้ทุกสถานการณ์ มาครับ นี่ มันจะเป็นคนละรุ่นกัน ตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ขนแกะนะครับ เห็นปะถ้าไม่ใช่ขนแกะมันจะปักตรงฟอนต์นี่ อันนี้เป็นของอีกรุ่นหนึ่งนะ ส่วนตัวผมใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าเหมาะกับบ้านเราก็จะเป็นรุ่นนี้มากกว่า รุ่นนี้มันไม่ใช่ผ้าขนแกะอะเออใส่แล้วมันไม่ร้อนอ่ะ นี่ครับ มีสีดำแล้วก็ต้องมีสีขาว มีสีขาวต้องมีสีดำฮะนี่เป็นไงสองสีครับ ถ้ารวมงานที่ร้านที่ยังขายไม่ออกอีกนะ เป็น Monster นะ ผมมีแทบทุกรุ่นจริงนะ ขาดแค่ไม่กี่ตัวเองอะที่ผมไม่มีอะเออตอนนี้ผมซื้อ Monster เยอะมากโอ้ยอันนี้มาเป็นเซตว่ะ ผมใส่ได้ไหมเนี่ยเชี่ยใส่ได้ป่าวะ เชี่ย feel แบบเกงวอร์มอะแท้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่งาน Shopee นะ <laughs> ไม่ใช่งาน Shopee นะครับ นี่ พูดแบบขี้เมาหน่อย โคตรสวย มาคู่อีกแล้ว ของพวกนี้มันต้องมีเป็นเซตครับ ถ้าไม่มีเป็นเซตมันไม่ได้อะดูแบบ แต่เสียดายว่ะ หนาว บ้านเราแม่งหนาว2 วันนะครับ นี่งานหัวครับ ของโคตรดีครับ ใส่ได้สองด้านนะถ้าผมจำไม่ผิด หัวซิปเดิมครับ ยังเป็นหน้าเสืออยู่ด้านในเป็นแบบนี้ครับ ทุกคนว่าไงลายนี้ ลายนี้มันตำราอยู่แล้วครับ ลายนี้ ยิ่งใส่ได้สองด้านอีกสกินแขนสองข้างนะครับขนลุกเลยครับ ใกล้หมดแล้วครับ ให้ดูก่อนครับ ความเต็มครับ เอ็กโคครับ ปัก แจ็คเก็ต โอ้โหตัวนี้ก็เต็มเหมือนกัน เฮ้ย ตัวนี้สองด้านปะเนี่ย พวกนี้ส่วนมากชอบใส่ได้สองด้านนะครับ นี่ด้านในเป็นแบบนี้นะโหดูด้านนอก แค่ด้านนอกก็กินขาดแล้วอ่ะ ไม่ต้องด้านในหรอก ลายมันเดือดจัด นี่ครับ นี่ ตัวนี้ปรับ ตัวนี้ได้ feel สวยนะ ตัวนี้ไม่รู้จักว่ะ G อะไรวะ อ่ะ ตัวนี้แกะให้ดูเลย เออ อันนี้ไซส์ M ว่ะ ไซส์ผมอะ อิสรภาพนะครับ นี่มนุษย์ นี่มอนเซอร์ครับ มาฮะ ตัวนี้สภาพโคตรเต็ม ตัวเมื่อกี้ราคามันเบาเพราะสภาพมันเซอร์ แต่ตัวเนี้ยสภาพมันแรง <laughs> สภาพมันเต็มราคาค่อนข้างแรง เออ นี่ตัวนี้ครับ แต่ไซส์เล็กนะ ไซส์ M ครับ ใส่เป็นแบบว่าเอวโหลดได้อะเขาเรียกว่าอะไรวะ crop อะเออ feel crop ครับ มันเซิร์ฟหน้าหลังครับ ตัวนี้ hoodie ครับ hoodie อาแชร์ครับ ตัวนี้ลายโคตรดีครับ เลื้อยจัดจัดตัวนี้สวยจัด สวยจริง คริสเตียนครับ รอบก่อนผมเปิดไปผมดูคร่าวๆนะ แต่อันเนี้ยผมดูแบบจริงจังละ เอ๊ะ ป้ายอะไรวะเนี่ย เชี่ยโดนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้700ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ700นี่ครับ นี่ แสบเอาครับโหตัวนี้ให้ดูหัวซิปก่อน แต่ตัวนี้เบาเบาอยู่ ได้มา แต่ถั่วๆกันก็ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> MMA ครับ ตัวเก่ายังไม่ออกครับ ตัวใหม่มาแล้วครับ ลายงูครับ ฟิลแจ็คเก็ตครับ แนวเกนจิครับ ซูซูรันนะ ไม่ใช่อะ นี่ ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ เพื่อนๆไซส์โคตรใหญ่ ให้ดูก่อน เอ๊ะ มีสะกิดหรือเปล่าเนี่ย มีสะกิดนิดหน่อยนะ2 จุดนะ เฮ้ยสะกิดหรือว่าเดิมวะเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ปลายขาผมมองว่าเดิมนะ ตัวท้ายของเขาค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเซตพวกนี้ผมจะลงให้หลังปีใหม่นะครับยังไงก็34,000เพื่อนๆเพื่อนๆว่าคุ้มไหม แล้วอยากซื้อหรืออยากได้หรือเปล่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ที่นะครับไปแล้วสวัสดีครับ